อาการล่าสุดนิดนึงค่ะลูก
ครับ
ค่ะก็ เป็นไซนัสอักเสบ
ครับ
แบบก็รุนแรงอยู่คือตอนแรกหนูเป็นหวัดมา ประมาณ5 วันแล้วล่ะค่ะที่แบบเป็นหวัดมาตลอดแต่เราก็เหมือนร้องเพลงยังต้องก็รับงานทุกวัน
อืม ครับ
แต่หนักๆก็คือ ล่าสุดก็ lip sync คือจากที่ไม่เคย lip sync ขึ้นเวทีเลยก็ต้องแบบ lip sync ก็เอ๊ะว่าทำไมทางที่ไปหาหมอ เป็นคลินิกแล้วฉีดยาก็แล้วทำไมไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่า
อืม อืม
เมื่อวานก็ได้มาโรงพยาบาล
ครับ
เราคุณหมอก็แบบมันเห็นอาการว่าแย่ก็เลยให้เราเอ็กซเรย์จมูก
อืม
ปรากฏว่าเป็นไซนัสในโพรงจมูกค่ะไซนัสอักเสบมากก็เหมือนมีหนองอุดตันอยู่ที่จมูก
อื ม อืม
อืม
เลย
เรา
ครับ
ค่ะ
อย่างงี้อืม
เรารู้สึกเองว่าไม่ไหวเลยอยากมาหาหมอหรือว่ามีอะไรอืม
ใช่ใช่ ไม่ไหวแล้วเพราะว่า คือด้วยความที่ไม่ตัวเองบางทีครั้งก่อนที่ป่วยๆต่อให้ป่วยแค่ไหนก็ไม่เคยลิปซิงค์ไม่เคยเสียงแย่ขนาดนี้
อืม อือฮึ
ก็ครั้งนี้รู้แล้วว่าต้องมีอะไร แปลกๆแน่ก็เลยมาตรวจ
ครับงี้
คุณหมอให้พักนานเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
ก็จนกว่าจมูกจะหายดีค่ะ
อืม งี้คุณหมอเตรียมการรักษายังไงบ้างครับ
ไม่ ก็เบื้องต้นก็เมื่อวานก็พอตรวจเสร็จเอ็กซเรย์เสร็จก็ ให้ล้างจมูกค่ะ
อืม
ค่ะคุณหมอก็เหมือนเอาเครื่องมือ มาดูจมูกค่ะว่ามีเชื้อโรคเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยคือเกิดอาการเกิดจากการติดเชื้อ ค่ะ
อืม
ก็ล้างจมูกโดยเหมือนเอาเข็มเนี่ยค่ะแล้วก็ใส่ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ล้างแบบ
ครับ โอ้โฮงี้
ล้างเข้าไปในจมูก
วันละกี่ครั้งหรือยังไง
เมื่อวานเมื่อวานนี้4 ครั้งค่ะทุกทุก
อื้อฮือ
เช้าเที่ยงเย็นก่อนนอน
ค่ะเป็น
ครับ
ดีขึ้นบ้างหรือยังอะ
นาน
ก็ดีขึ้นค่ะก็ เหมือนได้ชำระล้างเชื้อโรคมาเยอะมากเป็นทั้งน้ำมูกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเป็นหนอง
ครับ
ค่ะที่ออกมา
เป็น
อืมแล้ว
เป็นมานานขนาดไหนแล้วคะใบเตย
เป็นมา5 วันนะคะที่รู้สึกว่าจมูกมีปัญหาแล้วคือเพิ่งมารู้ว่าหนูแบบเหมือนเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็มันคือไซนัสอะไรเงี้ยพอเหมือนตื่นมาทุกเช้าหน้าจะบวมขึ้น
อื้อฮือ อือฮึ
นี่หมายความว่าหนูไม่รู้มาก่อนว่าหนูเป็นไซนัส
ไม่เคยค่ะ
ครั้งแรกเลย
ใช
อ๋อ
ที่รู้
่
แล้วคุณหมอได้บอกไหมว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
อ๋อ
มาจากการติดเชื้อแล้วเหมือนเรามาหาหมอช้าค่ะ
ช้าอ๋อเรื้อรังงี้ อ๋อ
แล้วก็มันเลยเชื่อมมาพอเป็นจมูกแล้วเชื้อโรคมันเลยลงคอเลยทำให้ เจ็บคอแล้วก็เสียงเป็นอย่างนี้
ครับแล้วงี้รักษานี่กี่วันครับคุณหมอได้บอกไหมครับระยะเวลา
น่าจะ จนกว่าเนี่ยค่ะคอจะเสียงจะหาย
อืมจะหาย อืมอย่าง
โอ้โฮ
อืม
นี้เราก็ต้องพักงานไปก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะพักงานมา2
อืม
วัน 3 วัน
เห็นว่ามีการ cancel งานคอนเสิร์ตไปด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมค่ะเราได้บอกกับแฟนเพลงไปหรือเปล่าเอ่ยว่าแบบ
อืม
ก็
มี
ได้แจ้งกับทางเจ้าภาพไปบ้างว่าเราป่วยมากนะคือไม่สามารถไปทำการแสดงได้เพราะว่าด้วยเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะคุณพ่อคะแม่ล่ะคะมาเยี่ยมบ้างไหม
ก็ยังไม่ได้มาคุณพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดค่ะแต่ว่าโทรมาตลอด
อืม อืม
อือฮึ
ค่ะ
ว่ายังไงคะมาไหม
อืม
<laughs> ไม่ได้มาค่ะแต่ว่าเหมือนเห็นเมื่อเช้าเหมือนพี่เขาเห็นข่าวอะไรเงี้ยก็มีให้กำลังใจมาบ้างก็
อืม ยังไงคะส่งข้อความ
ใช่ค่ะ
มาทาง
มาทางบีบี
อืมว่ายังไงคะบอกบ้างไหม
ค่ะ ว่า ก็ให้กำลังใจรักษาสุขภาพด้วยเนี่ยเขาก็เห็นเหมือนเห็นหนูทำงานหนักมาตลอด
อืม
อืม
เห็นรับงานแบบไม่ได้พักอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นข้อความอ่ะ
เขาบอกไหมคะว่าจะมาเยี่ยม
อ๋อหนูยังไม่ได้คุยอะไรมากเลยเพราะว่าเพิ่ง เมื่อวานหมอเพิ่งให้ยานอนหลับแล้วก็เลยไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อเพิ่งได้มาเปิดบีบีอ่านตอนเมื่อบ่าย
อืม ค่ะพี่เขาส่งมาตอนไหนคะทันทีที่รู้ข่าวหรือว่าวันนี้เอ่ย
เออ หนูจำเวลาไม่ได้แต่น่าจะตั้งแต่เมื่อเช้าอะค่ะเพิ่งเห็นข่าว
อืม อืม รู้สึกยังไงบ้างคะพอเห็นข้อความ
อืม
เขาเป็นห่วง
แล้วอืม
ก็ดีใจค่ะก็ดีใจ
อืม อืม
ขนลุก
อืม
เพราะว่าไม่นึกว่าพี่แบบพี่เขาจะส่ง
เลย
อืม
ข้อความหรืออะไรมาเพราะหนูก็ไม่ค่อยได้คุย
อืม
ตอนช่วงป่วยที่ผ่านมาเราทำงานแล้วด้วยความที่หลับหลับแล้วเสียงไม่มีตลอด
อืม อืมให้สุดท้ายอยากให้ฝากดีกว่าว่าเฮ้ยบางคนอาจจะทำงานหนักจนเกินไปจนแบบ
อืม
อืม
ว่าป่วยนิดๆหน่อยๆก็ไม่ยอมเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยให้ฝากนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะไงก็ฝากคืออย่าเหมือนหนูเลย
อืม
ว่าหนูนี่คือเหมือนเป็นเพราะด้วยตัวเองบริหารเรื่องเวลาเรื่องงานตัวเองไม่ดีด้วยคือ30วันที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา รับทุกวันบางวันรับ 2-3งาน
อืม
อืม
แล้วก็ลองเยอะมากแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยนอน
อืม
ค่ะ <laughs> ที่สำคัญไม่ค่อยนอนนอนไม่ค่อยหลับด้วยก็จะแบบว่า
อืม
เรื่อยเปื่อยนอนดึกไม่ได้ดูแลตัวเองพอสมควรอะไรเงี้ยเพราะว่าความจริงเหมือนอาชีพเราก็ควรจะ save เรื่องเสียงพักผ่อนมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าหนู
อืม
ด้วยความแบบวัยรุ่นไงค่ะก็
อืมอืมอืม
ฟังเพลงไปบ้างเล่น iPad นู่นนี่ไปบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้นอนแล้วเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับพอนอนไม่ค่อยหลับก็จะปล่อยตัวเองเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะแล้วพอเหมือนป่วยอย่างนี้ก็ไม่ค่อยกินยาไม่ค่อยไปหาหมอแต่ก็แบบเหมือนยังฝืนทำงานทุกวันอะไรเงี้ยค่ะก็อยากฝากไว้ด้วยว่าเรื่องการบริหารเวลาอะไรเงี้ยสำคัญมากคือคนเรา
อืม ครับ
คือหนูทุกทีก็คิดว่ารับงานบางทีเราก็เสียดายอย่างงานของเรารับไว้ก่อนล่วงหน้าเป็นเดือนๆเจ้าภาพก็จองเหมือนเขาก็ติดป้ายตามต่างจังหวัดทั้งหมดอะไรเงี้ย cancel ลำบากปฏิเสธลำบากเราก็เลยต้องไปบางทีเหมือนเห็นใจแฟนเพลงด้วยที่เขาเหมือนรอจะดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยต้องทำต่อเนื่องแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่า ก็ไม่ไหวจริงๆ
อืม
ค่ะ
อืม
ขออีกคำถามนะส่งท้ายอยากให้พี่วีมาเยี่ยมไหมคะ
อืม
อยากให้มาไหมก็หนูเฉยๆค่ะเพราะว่าเราก็คือไม่ได้มุ่งตรงนั้นเลยเราอยากให้ตัวเองหายดีๆก่อน
อืม
อืม
อืมอืม
อยากกลับไปแบบสวยๆไม่โทรมเหมือนแบบนี้ดีกว่า
อืม
โอเค
ค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ